คู่หูผมเขาวิ่งไม่ได้
เอาไปเลยไปก่อนเลย
ไม่ได้เหรอ นี่ครับมัมดิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงวันนี้มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้ก็มาร่วมงานไพรด์แล้วก็มาดนตรีในสวนนี้เพิ่งเลิก
ครับผมเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
รู้สึกว่าดีมากกรุงเทพ
ครับผม
กลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิมแล้วนะคะก็อยากจะให้มีแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆเลยยกระดับคนกรุงเทพให้สูงขึ้นนะคะ
ขอบคุณครับมัมดิวครับสวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับทักทายคุณมัมดิวนะครับวันนั้นไปสนามหลวงมา โดนครับท่านผู้ชมครับโดนกลุ่มไม่เห็นด้วยหาว่าเป็นพวกเดียวกับนารานะครับ คุณมัมดิวนะเจอพอดีครับท่านผู้ชมครับ นะครับ คุณมัมดิวจะไปรับเสด็จนะครับทีนี้ ตำรวจก็เข้ามาหาก่อน ชวนไปกินกาแฟ ทีนี้ก็พอ นะฮะพอ พอกลุ่ม รักสถาบันเนี่ยบอกตรงๆนะก็มาโวยวายโวยวายเสียงดัง มัมดิวเขาก็เลยออกจากพื้นที่นะฮะ ก็อยากไปรับเสด็จแต่งกายชุด ไทยจิตรลดาไทยอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะไปรับเสด็จได้ท่านผู้ชมครับ
รับได้เฉพาะตัวเอง
นะครับ
ค้างว่ะข้างในค้าง
ค้างไหม